มาแล้วดิฉันก็ไปขับ ดิฉันก็ไปขับรถพ่อ เท่านั้นแหละก็ติดใจก็เลยมีความรู้สึกเอามาเป็นของขวัญดีกว่าเผื่อแบบว่ามันก็ใช้งานกันได้ทุกคนเนาะแบบว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ใครก็ใช้ได้สมมุติว่า พอได้ปุ๊บเนี่ยขี่กลับเลย
เออ
เพราะว่าชาร์จแบตไว้แล้วเรียบร้อย
เอ้ย
ขี่กลับเลยนะฮะ เนี่ยของขวัญไม่รู้ว่ามีใครมีอะไรมาบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้จะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวพอจับของขวัญเราก็จะให้แกะเลย
อ่ะฮะ ใครเป็นพิธีกรเนี่ยวันนี้
วันนี้ให้แม่เป็นคนเริ่ม
อุ้ย
จับก่อน เปิดงานไงแม่
ไม่เอาอ่ะ
เออ
ก็ยังว่าแหละบางแล้วก็เด้าใหญ่เลย
เดี๋ยว
เอา
เออ อะไรวะ
ก็โชว์ใหญ่เลยหุ่นดีไง
เหมือนอิจฉาเนอะแม่เนาะ
แม่จะเด็กแม่หุ่นดี
เอาใครเริ่มก่อนดีหนา
จริงๆเอาท่านเปิดงานดีกว่า เพราะว่าเอาแบบนี้ คุณพี่ ตอนแรกอะ ไม่ หมาตกใจเลยอะ ไม่ตอนแรกอะตอนแรกหนูบอกว่าเราของขวัญชิ้นเดียวกันใช่ปะ ตอนนี้แยกชิ้นได้ปะคุณพี่ก็ใส่ของขวัญสิ้นคิดไปได้ปะ เพราะว่าหนูจะให้คุณพี่เปิดงานแล้วหนูอะ ไม่ใช่ประเด็นคือ ฉันลืมไปว่าฉันไม่ได้อยากจับคนแรกแล้วท่านประธานก็ให้เขาเปิดดีกว่าแล้วฉันก็แบบอยู่กลางๆหรือแบบรออะไรแบบนี้บ้างไม่งั้นฉันก็คนแรกตลอดแล้วเบื่ออะ
ก็แม่คือที่หนึ่งไง
คุณพี่ก็ใส่สิ้นคิดเหมือนครูไปนะคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่แบบว่า
มันแม่ย้ำเลยมันแม่ย้ำยังไงไม่รู้เลย
สิ้นคิดอะ
เหมือนกดดันเลย
โอ้โห ไหนคะไหนซองขอซองด้วยนะคะ ไปใส่มาแล้ว ขอโทษนะคะ ซองระดับท่านจะมาสิ้นคิดเท่าคนอื่นๆมันก็ไม่ได้นะคะน่าเกลียดเพราะว่า แต่คือหนูดูแล้วก็คือมันบางๆอ่ะมันแบบ เดี๋ยวมันไม่วางไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะคือแบบมันบาง
แม่พูดขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละต้องเปลี่ยนจำนวนแล้วแหละ
แม่ไม่ได้ตั้งใจพูดแม่ก็ไม่ได้แบบ
ใช่ไหมแม่
ก็ไม่แค่รู้สึกมันก็พิเศษ
ยังไงนะคะแม่
อ้าวแล้วซองหายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็แม่พูดจะขนาดนี้ไงคะ ซองก็จะหายไปแวบหนึ่งทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ใกล้ก็ได้วะ <laughs> ทำไมริ้นพันกันงงไปหมดเลย
แค่แก้วเดียวก็
ตอนนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเขาพูดกันว่าถ้าไม่อยากได้อะไรจะได้
อยากได้ซองท่านอย่างเดียวเลยทีนี้
ตอนนี้เสียแก้วพูดคำว่าไม่อยากได้รถแม่เลยตั้งแต่ประมาณบ่าย
ใช่
3 โมงทุกคน
ไร้สาระไร้สาระ
เมื่อกี้แม่คือพิธีกรแต่นี่คือพิธีกรรม
ลุงมัน10,000กว่าบาทเลยนะ
เขาบอกอันไหนไม่อยากได้มันจะได้
อันนี้ เออ
มันเป็นเคสมันเป็นเคส
อาจจะเป็นหนูจำได้ก็ได้เด้
อ๋อเขียนอะไรได้อย่างนั้น
ใช่มันเป็นเคส
ก็เขียนชื่อแม่ไปเลยสิ20 ใบอ่ะ
แต่ได้ข่าวว่ามีคนมาหนักกว่านะ นั่นน่ะนั่นน่ะอันใหม่เนี่ย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
พิธีกรหนึ่งคนใครเป็นพิธีกร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยหลังจากที่แม่บอกว่าบางอ่ะคือหนาขึ้นเยอะเลยอะค่ะแม่
เบอร์อะไรอ่ะ
ก็เขียนเบอร์เพิ่มไปเลย
ทุกคนเริ่มมีความอยากทั้งสองอย่าง
ก็เขียนเบอร์เพิ่มไปเลยสิ
อันนี้เขียน number ยังคะ
เขียน
โอเคอันนี้เขียนแล้วจ้า เขียนแล้วจ้าเขียนแล้วจ้า
เขียนเยอะๆหนาไง
นะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ใครเริ่มก่อนดีใครเป็นเปิด ไม่ออบเริ่มมาเปิดไหม
เปิดหัวให้เปิดหัว
อ๋อเดี๋ยวให้ท่านเพิ่มเริ่มก่อนอ่ะ ขอ ที่จับอยู่ไหนคะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้เริ่มเลยใช่ไหมเดี๋ยวให้ท่านจับก่อน
ไม่เข้ากล้องไม่เข้ากล้องไม่เข้ากล้องเข้าไม่เข้า
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่อะไรวะ
เออที่นี่
สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะ
บริษัท
ปาร์ตี้เล็กๆของเรานะคะบริษัทแทนแทนนะแทนแทนคอร์ปอเรชั่นบริษัทเล็กๆของเราจัดกิจกรรมเล็กๆวันนี้เราจะมาจับ ฉลากแรกของขวัญกันเล็กๆน้อยๆนะคะรางวัลชิ้นใหญ่ๆก็เห็นก็มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะก็จะมีแค่ จักรยานกับซองเมื่อกี้ที่หนาขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวตอนนี้คือบริษัทเราเนี่ยมันมีประมาณ4คู่ถ้าสมมติว่าคู่จับได้กันเองให้เอาใหม่
อะไรนะฮะ
บริษัทเราเนี่ย
ชอบอยู่แล้วเอาใหม่ชอบอยู่แล้ว
มีคู่สามีภรรยาประมาณ4คู่ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าจับได้กันเองเอาใหม่
อ๋อหมายถึงว่าถ้าผัวจับได้ของเมีย
ใช่
พวกเราอนุญาตเนาะถูกไหมแสดงว่าโอเครู้กันถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าผัวจับได้ของเมียเมียจับได้ของผัวก็คือ
เอาใหม่
เอาใหม่ให้จับใหม่
เอาหลายๆรอบนะ
นะฮะ ฮะ
เอาหลายๆรอบ
แต่ที่แน่ๆดิฉันมีความรู้สึกว่าซองมันหนาขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน ก็ <coughs> ณตอนนี้ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะเชิญนะฮะท่านคันชิตค่ะ เชิญเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะเอาไม่ขึ้นมาด้วยโอ้โหจับตรงนั้นเลยโอเคไม่คิดจะให้เห็นหน้าค่าตากันเลยเหรอคะ
ถ้าสมมติท่านจับได้เบอร์9เลยนี่
อ่ะ
คนแรกจับได้เบอร์9
นะฮะไม่เปิดดูเองเหรอคะเปิดอยากลุ้นเองไหมคะ เบอร์อะไรเบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ ไอมอเตอร์ไซค์เบอร์อะไรคะ
9
แล้วไอเลขซองของแกนี่คืออะไรคะ
19
อ๋อเบอร์9กับเบอร์19เพราะฉะนั้นนะฮะในใจมีไหมคะว่าอยากได้เบอร์อะไรคะ ไม่มีเอาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะเปิดเลยค่ะ
จับได้เบอร์9ก็จับใหม่
ชึบ
เบอร์9ของหนูเด้อ
แต่ เดี๋ยวทำไมไม่มีเลข
มีแม่ดึงหน่อย มันเป็นแบบ
13จากของใครเอ่ย
ไม่ใช่เราอยู่ในบ้านเดียวกันไง
อ๋อโอเค
ก็มีเช็คแค่ว่า
แต่ว่าเรารู้กันแล้วไง
ไม่รู้ท่านไม่ได้ไปซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยว พวกเราไม่ต้องตัดสินให้คนถ้างั้นไม่ต้องคนบ้านเดียวกันตัดสิน ให้ทีมงานตัดสินตึ๊ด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 เอาเสียคะแนนมาก
เอาใหม่
จับใหม่ยกมือ
เอาใหม่
จับใหม่ยกมือ1 2 3 4 5 6 7 8 9จับใหม่9ไม่จับใหม่ยกมือ
1 2
2 คน จับใหม่
จับใหม่
พี่หวานส่วนตัวปะเนี่ยพี่อยากให้ปะเนี่ย ไม่ใช่หนูจะเอาของพี่ เอาเหรอ อะไรเหรอจับได้ของใครคนนั้นไม่รู้แหละจับต่อไปเลยอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ารอบนี้ท่านคะถ้าท่านจับได้ใบเก่าเนี่ยท่านต้องโดนใบแดงนะคะ มัน พี่นุ่นมานี่สิพี่นุ่นมานี่ คือถ้าท่านจับได้ใบเก่าพี่นุ่นบอกว่าอะไรนะคะ
เพิ่มมีซองหนึ่ง
เพิ่มอีกซองหนึ่ง อ่ะท่านจับค่ะ เมื่อกี้หนุกขยำแล้วเรียบร้อยนะฮะ มีใครเป็นพิธีกร
มาค่ะ
หญิงได้ปะ ไทยได้ไหม
เบอร์ เบอร์
3
เบอร์
เบอร์อะไรคะ
เบอร์
9
12
12
ทำไมเบอร์มันติดกันนะ
12ของใครอ่ะ
12เอ้า
อ้าวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้13ของโหน่งนะ
12ของใคร
เดี๋ยวมั่วว่ะมั่วว่ะ
มั่วและมั่วและ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลย เดี๋ยวเอางี้ เอาอย่างนี้ติดใหม่ก่อน
ของพี่หนูนี่
ติดใหม่ก่อน ประเด็นคือติดใหม่ก่อน
เขียนใหม่ไหมพี่ยา เดี๋ยวก่อนพี่ยาตกลงเขียนชื่อใหม่ของหวานหวาน
ท่านจับคนแรกก็สามรอบแล้ว
เอาอย่างนี้ก่อน เอาให้ทุกคนน่ะ รู้ว่าของตัวเองเลขอะไรก่อน แล้วไปเขียนมาใหม่ก่อน ไม่เอาไม่เอา
เอาใหม่หมดเลย
เปิดเพลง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 
เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงก่อน
ไปเคลียร์มาใหม่
ของพี่อะไรนะ
เพราะว่าตาม
ตามจาก
นี้
ชื่อ